คุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์แปลกๆเวลาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ไหมครับ บางทีบ้านที่เราเห็นว่าเงียบสงบอาจเคยเก็บซ่อนบางอย่างไว้ก่อนที่เราจะมา บางทีเพื่อนบ้านที่ดูเก็บตัวอาจไม่ใช่คนเดียวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น คืนนี้ขอให้แฟนๆชาวสัมผัสสยองลองติดตามฟังเรื่องราวของชายหนุ่มที่ย้ายเข้าบ้านหลังใหม่นี้ในจังหวัดหนึ่ง บ้านที่เขาคิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่กลับต้องพบกับเพื่อนบ้านที่มีความแปลกประหลาด นี่คือเรื่อง บทเพลงของแม่ เรื่องราวของรักแท้ที่ยึดโยงไว้ด้วยความกลัวความผูกพันและคำสัญญาที่เกินจะถอนคืน ถ้าพร้อมแล้วขอให้คุณผู้ฟังปิดไฟในห้อง และเงี่ยหูฟังให้ดีครับ เพราะเสียงเพลงนั้นอาจจะยังแว่วมาจากข้างบ้านคุณอยู่ก็ได้ สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เสียงรถบรรทุกของแล่นออกไปจากรั้วบ้าน เสียงที่เคยดังหนวกหูกลับกลายเป็นความเงียบสงบที่ชวนให้รู้สึกวังเวงอย่างประหลาด ผมยืนอยู่กลางบ้านไม้สองชั้นหลังเล็กที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แสงแดดยามบ่ายสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างบ้านใหญ่ ทำให้เห็นฝุ่นละอองที่ลอยอยู่ในอากาศ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ผมซื้อต่อมาจากเจ้าของเก่าที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากใช้ชีวิตที่เงียบสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองหลวง ผมจัดข้าวของเครื่องใช้ลงในตู้และทำความสะอาดบ้านไปทีละนิด ถึงแม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและการจัดของ ผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตบทใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ผมเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน ทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้ เมื่อผมเดินมาถึงระเบียงบ้านชั้นสองสายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับบ้านข้างๆมันเป็นบ้านไม้ทรงโบราณที่ดูเก่าแก่ทรุดโทรม ผนังไม้ที่เคยเป็นสีขาวซีดตอนนี้กลายเป็นสีเทาหม่น หน้าต่างบานใหญ่ปิดทึบมีเถาวัลย์เลื้อยปกคลุมไปทั่วกำแพง บรรยากาศรอบๆบ้านดูเงียบสงัดและวังเวงเหมือนกับไม่มีสิ่งชีวิตใดอาศัยอยู่ ผมจำได้ว่าตอนที่มาดูบ้านครั้งแรก บ้านหลังนี้ดูสดใสกว่านี้มาก มีต้นไม้ดอกไม้จัดแต่งอย่างสวยงาม มีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้าน แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง แล้วอยู่ๆประตูรั้วของบ้านข้างๆก็เปิดออกอย่างช้าๆ พร้อมกับร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่ง เขาออกมาจากบ้านอย่างเงียบๆเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่ดูเก่าและขาดเวียน ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใบหน้าซูบผอมมีหนวดเคราครึ้ม ดวงตาของเขาดูเหม่อลอยว่างเปล่าไม่มีชีวิตชีวา เขาเดินตรงไปยังรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่จอดอยู่หน้าบ้าน ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์สตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นไปทั่ว ก่อนที่เขาจะขี่รถออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่หันกลับมามองอีก ผมมองตามหลังเขาไปจนลับตา ความรู้สึกบางอย่างบอกผมว่าชายคนนี้ดูแปลกๆเขาดูเก็บตัวและลึกลับเกินกว่าที่ผมจะเข้าใจได้ ผมพยายามนึกทบทวนสิ่งที่เจ้าของบ้านคนเก่าเคยเล่าให้ฟัง เขาเคยบอกว่าบ้านหลังข้างๆนี้เป็นของชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน แต่หลังจากที่แม่ของเขาเสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อน เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่สุงสิงกับใคร และบ้านก็เริ่มรกร้างอย่างที่เห็น ผมถอนหายใจเฮือกใหญ่ นี่คงจะเป็นชีวิตใหม่ที่ผมจะต้องเผชิญสินะ ชีวิตที่ต้องอยู่ท่ามกลางความลึกลับความไม่แน่นอน ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกแค่เพื่อนบ้านแปลกๆคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ลึกๆในใจผมก็รู้สึกถึงความไม่สบายใจบางอย่าง คืนแรกในบ้านหลังใหม่ผมนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมไปทั่ว เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน บรรยากาศดูเงียบสงบ แต่ผมกลับรู้สึกถึงความไม่สบายใจบางอย่าง ผมพยายามข่มตาหลับ แต่ภาพของชายแปลกหน้าคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัว กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ผมกำลังเคลิ้มหลับ ผมก็ได้กลิ่นประหลาดบางอย่าง กลิ่นนั้นเหม็นสาบคล้ายกลิ่นเน่าอะไรสักอย่างผสมกับกลิ่นดอกไม้บางชนิด กลิ่นนั้นรุนแรงขึ้นจนผมต้องลุกนั่ง ผมพยายามมองหาต้นตอของกลิ่นนั้น กลิ่นนั้นมันลอยเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนผม ซึ่งอยู่ติดกับบ้านของชายคนนั้น ผมเดินไปที่หน้าต่างเปิดหน้าต่างเล็กน้อย กลิ่นเหม็นสาบนั้นก็ปะทะเข้าใบหน้าผมอย่างจัง ผมมองออกไปที่ข้างบ้าน มันยังคงมืดสนิทและเงียบสงบเหมือนเดิม ไม่มีแสงไฟใดๆเล็ดรอดออกมาจากบ้าน จากนั้นผมก็ปิดหน้าต่างและเดินกลับมาที่เตียง พยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงเป็นกลิ่นของสัตว์ตายหรืออะไรบางอย่างที่ลอยมาจากที่อื่น แต่ลึกๆในใจผมก็รู้ว่ามันไม่ใช่ กลิ่นนี้มันคุ้นเคยอย่างประหลาด และมันก็ทำให้ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว จนเวลาผ่านไปเกือบๆจะตีสามผมก็ยังนอนไม่หลับ แล้วผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากบ้านข้างๆ เสียงเหมือนคนกำลังเดินไปมา เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากไปมาบนพื้น และบางครั้งผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ฟังดูเศร้าสร้อยและเจ็บปวด ผมพยายามที่จะไม่สนใจ แต่เสียงเหล่านั้นมันชัดเจนขึ้นจนผมเริ่มแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ผมจินตนาการไปเอง แล้วผมก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้อง ผมรีบลุกขึ้นสำรวจรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆนอกจากความว่างเปล่าและความเงียบ กลิ่นเหม็นสาบที่เคยรุนแรงเมื่อคืนไม่มีแล้ว ผมรู้สึกสับสนและงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมพยายามที่จะหาเหตุผลมาอธิบายแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ผมรู้แล้วว่าการย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย และชีวิตใหม่ของผมก็ไม่ได้สงบอย่างที่ผมหวัง ความสงสัยเกี่ยวกับเพื่อนบ้านและเรื่องราวแปลกๆในยามค่ำคืนยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ผมพยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายคนนั้นและบ้านเก่าหลังนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรมาก นอกจากข้อมูลพื้นฐานว่าเขาชื่อลุงชวน และแม่ของเขาเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นาน ผมตัดสินใจไปสอบถามเรื่องราวจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียง ผมเดินไปร้านขายของชำเล็กๆที่อยู่หัวมุมถนน เจ้าของร้านเป็นหญิงชราใจดีที่รู้เรื่องราวของคนในย่านนี้เป็นอย่างดี ป้าครับผมอยากถามเรื่องลุงชวนบ้านข้างๆหน่อยครับ ป้าร้านชำมองหน้าผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พ่อหนุ่มคงเคยได้เจออะไรบ้างแล้วสินะ ผมพยักหน้ารับ ครับ เมื่อคืนผมได้ยินเสียงแปลกๆและได้กลิ่นเหม็นสาบครับ ป้าร้านชำถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ บ้านหลังนั้นมันมีประวัติยาวนานนะพ่อหนุ่ม สมัยก่อนมันเคยเป็นบ้านของตระกูลเก่าแก่ แต่แล้วก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น ป้าร้านชำเล่าเรื่องราวในอดีตให้ผมฟัง เรื่องราวแม่ของลุงชวนที่ชื่อยายเพียร ยายเพียรเป็นหญิงชราที่รักลูกชายมาก แต่ลุงชวนกลับไม่ค่อยสนใจแม่เท่าที่ควร เขาเป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมักจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกบ้านเสมอ หลังจากที่ยายเพียรเสียชีวิตไป ลุงชวนก็ยิ่งเก็บตัวมากขึ้น เขาไม่ยอมออกไปทำงาน ไม่ยอมสุงสิงกับใคร ขายรถยนต์ที่มี และบ้านก็เริ่มรกร้างอย่างที่เห็น ชาวบ้านลือกันว่า ลุงชวนทำพิธีบางอย่างเพื่อกักวิญญาณแม่ของตัวเองไว้ไม่ให้ไปไหน ด้วยความรักที่ผิดปกติจนเลยเถิด ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เมื่อได้ยินเรื่องราวของยายเพียรและเรื่องราวของลุงชวน แล้วมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นอีกไหมครับป้า ผมถามด้วยน้ำเสียงสั่น ป้าร้านชำพยักหน้าช้าๆ ก็มีนะพ่อหนุ่ม บางคนก็เห็นว่าเป็นเงาผู้หญิงเดินไปมาในบ้าน บางคนก็ว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้ แต่ที่แปลกที่สุดคือ มีคนได้ยินเสียงเพลงเก่าๆดังแว่วมาจากบ้านหลังนั้นยามค่ำคืน เป็นเสียงเพลงที่ฟังแล้ววังเวงจับใจ ผมฟังเรื่องราวของป้าร้านชำด้วยความสนใจ ผมนึกถึงเสียงกระซิบที่ผมได้ยินในคืนแรก เสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้ มันอาจจะเป็นเสียงเพลงที่ป้าพูดถึงก็ได้ ผมเดินกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกที่หดหู่ใจ ผมมองไปที่บ้านของลุงชวน มันยังคงมืดสนิทและเงียบสงบเหมือนเดิม แต่คราวนี้ผมกลับรู้สึกถึงความน่ากลัวบางอย่างที่แฝงอยู่ในความเงียบสงบนั้น คืนนั้นขณะที่ผมนอนหลับไปแล้ว ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเพลง เสียงเพลงที่ดังแว่วมาจากบ้านข้างๆ มันเป็นเพลงบทเก่าที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นไพเราะแต่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและวังเวงจับใจ ราวกับกำลังร้องไห้ครวญคราง ผมรีบลุกเดินไปที่หน้าต่างห้องนอน เปิดหน้าต่างเล็กน้อย มองออกไปที่บ้านของลุงชวน ผมไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิดและเงาของต้นไม้ที่พลิ้วไหวไปตามแรงลม แต่เสียงเพลงนั้นยังคงดังชัดเจน ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังเล่นเพลงนั้นอยู่ไกลๆ ผมพยายามเพ่งฟัง และแล้วผมก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ดังแทรกมากับเสียงเพลง เสียงนั้นฟังดูเหมือนกำลังกระซิบเรียกชื่อใครบางคนซ้ำๆในความมืดมิดที่เงียบสงัด ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากอก ผมรู้ทันทีว่านั่นคือเสียงของยายเพียร และบทเพลงที่ผมได้ยินไม่ใช่แค่เพลงธรรมดา แต่มันเหมือนบทเพลงแห่งการรอคอย บทเพลงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความรักที่มีต่อลูกชาย ตอนเช้าผมลุกจากเตียงเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปที่บ้านของลุงชวน ความมืดมิดและเงียบสงบที่เคยปกคลุมบ้านหลังนั้นยามค่ำคืน ได้ถูกแทนที่ด้วยบรรยากาศอึมครึมที่แฝงด้วยความอยากรู้อยากเห็น ปนไปกับความรู้สึกสงสารยายเพียรที่มันกัดกินใจผม จนต้องก้าวเท้าออกจากบ้านตรงไปยังร้านชำของป้าที่ดูเป็นที่พึ่งพิงได้มากที่สุด เมื่อผมเล่าเรื่องเสียงเพลงและเสียงกระซิบที่ได้ยิน ป้าถึงกับหน้าซีดเผือด สีหน้าของป้าบ่งบอกถึงความหวาดกลัวที่มากกว่าแค่เรื่องเล่าผี นั่นมันเพลงกล่อมลูกของยายเพียร ที่เขาเคยร้องให้ลุงชวนฟังตั้งแต่เด็ก ไม่มีใครได้ยินเพลงนั้นอีกเลย นับตั้งแต่ยายเพียรตายไป คำพูดของป้าทำให้ผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ยิ่งกว่านั้นป้ายังเล่าเรื่องที่น่าตกใจเพิ่มขึ้นอีกว่า เมื่อครั้งลุงชวนยังเด็กเขาเคยป่วยหนักใกล้ตาย ยายเพียรซึ่งเป็นคนรักลูกมากได้ไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกชายรอดพ้นจากความตาย โดยแลกกับคำมั่นสัญญาบางอย่างที่ไม่มีใครรู้แน่ชัด ชาวบ้านเชื่อว่ายายเพียรไปขอวิชาผูกวิญญาณมาจากหมอผี เพื่อให้วิญญาณของเธอผูกติดกับลุงชวนไปชั่วกับชั่วกัน ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้าง สิ่งที่ผมกำลังเผชิญหน้าอยู่มันซับซ้อนเกินกว่าเรื่องผีธรรมดาเสียแล้ว มันเกี่ยวข้องกับคำสัญญาคำบนบานและการกักขังวิญญาณ แล้วผมจะทำยังไงดีครับป้า เพราะถ้าผมไม่ทำอะไรเลยชีวิตผมหลังจากนี้ก็คงไม่มีความสุขและคงไม่ได้อยู่แบบสงบสุขเหมือนกัน ป้าถอนหายใจ พ่อหนุ่มต้องไปดูในบ้านลุงชวน ไปหาหลักฐานว่ายายเพียรถูกกักขังด้วยวิธีไหน แล้วหาทางปลดปล่อยวิญญาณยายเพียรให้เป็นอิสระ ไม่งั้นวิญญาณของแกจะไม่มีวันสงบสุข ผมเดินกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในใจ การเข้าไปในบ้านของลุงชวนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ผมก็รู้ว่า นี่คือทางเดียวที่จะไขปริศนาทั้งหมดและช่วยให้ยายเพียรได้ไปสู่สุคติ วันนั้นผมเฝ้ารอจนกระทั่งลุงชวนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านในยามเย็น แล้วผมก็แอบย่องเข้าไปใกล้ประตูรั้วบ้านของเขา มันเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ผมก้าวเท้าเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆ เสียงเอียดอาดของบานประตูไม้เก่าๆดังขึ้นเบาๆ ภายในบ้านมืดสลัว กลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นสาบยังคงคราคลุ้งไปทั่ว ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆวางอยู่กระจัดกระจาย เหมือนกับไม่มีใครดูแลมานาน ผมเดินสำรวจไปทั่วบ้านอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมาที่ผม ผมพยายามเปิดไฟฉายโทรศัพท์ส่องไปตามซอกมุมต่างๆ และแล้วสายตาผมก็พลันไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ที่มุมห้องโถงใหญ่มีชั้นวางหนังสือเก่าๆบังผนังบางส่วนไว้ ผมลองเลื่อนชั้นหนังสือออก และพบว่าด้านหลังมีประตูลับบานเล็กๆซ่อนอยู่ ประตูนั้นทำจากไม้เก่าๆและมีรอยสลักอักขระแปลกๆเต็มไปหมด ตอนนั้นผมรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว นี่คงเป็นห้องที่เคยมีคนใช้ทำพิธีแน่ๆผมเปิดประตูลับนั้นออกช้าๆ เสียงเอียดอาร์ตดังขึ้นเบาๆเผยให้เห็นทางลงสู่ห้องใต้ดินที่มืดสนิท ผมก้าวลงไปในความมืดอย่างระมัดระวัง กลิ่นเหม็นสาบที่เคยได้กลิ่นยามค่ำคืนยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆผมใช้ไฟฉายมือถือส่องไปรอบๆภายในห้องใต้ดินมืดและอับชื้น มีข้าวของเก่าๆวางอยู่กระจัดกระจาย และแล้วสายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า กลางห้องใต้ดินมีแท่นบูชาเล็กๆทำจากไม้เก่า บนแท่นบูชามีถาดโลหะเก่าๆใบหนึ่งวางอยู่ และในถาดนั้นมีเครื่องรางของขลังหลายชิ้นวางอยู่ พร้อมด้วยซากกระดูกชิ้นเล็กๆหลายชิ้น ดอกไม้แห้งสีดำ และเศษผ้าเก่าๆที่ดูเหมือนจะเป็นผ้าห่อศพ ผมตกใจสุดขีด นี่คงเป็นพิธีกรรมที่ยายเพียรทำขึ้นเพื่อผูกวิญญาณของเธอไว้กับลูกชาย ผมมองไปที่เครื่องรางของขลังเหล่านั้น และแล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นดังมาจากรอบตัวผม ราวกับว่ามีคนนับร้อยกำลังกระซิบพร้อมกัน อยู่กับฉัน อยู่กับลูกชายฉัน แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งกระซิบขึ้น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมรู้ทันทีว่านี่คือเสียงของวิญญาณที่ถูกกักขังอยู่ที่นี่ ไม่ใช่แค่ยายเพียน แต่ยังมีวิญญาณอื่นๆที่ถูกผูกมัดไว้กับบ้านหลังนี้ด้วยอำนาจของพิธีกรรมลึกลับ ผมรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังพุ่งเข้ามาหา พลังงานที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเจ็บปวด ผมพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ขามันกลับแข็งทื่อ ผมยืนนิ่งราวกับรูปปั้น มองดูเครื่องรางของขลังเหล่านั้นที่เริ่มสั่นสะเทือนราวกับมีพลังงานบางอย่างกำลังปลดปล่อยออกมา และแล้วภาพที่ผมเห็นก็ทำให้ผมถึงกับผงะ มีเงาจางๆของหญิงชราคนหนึ่งปรากฏขึ้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและทรมาน ดวงตาของเธอเป็นสีแดงก่ำ เธอกำลังจ้องมองมาที่ผมด้วยความโกรธ เธอคงคือยายเพียน เพราะใบหน้าเธอคือคนเดียวกันกับคนที่อยู่ในกรอบรูปที่วางอยู่ที่โต๊ะแท่นบูชา วิญญาณของยายเพียนเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ค่อยๆเดินเข้ามาหาผมอย่างช้าๆ เสียงกรีดร้องที่โหยหวนของเธอดังไปทั่วห้อง แกเข้ามายุ่ง แกจะมาทำลายทุกอย่าง กูจะอยู่กับลูกกู ลูกของกู ผมมองไปที่แท่นบูชา ก็เห็นสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งวางอยู่ ผมหยิบมันขึ้นมาดูก็ตกใจ มันเป็นสมุดบันทึกที่ยายเพียนเขียนถึงพิธีกรรมที่เธอทำขึ้น เพื่อผูกวิญญาณของเธอไว้กับลุงชวนลูกของเธอ มันมีรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่เธอใช้ และบทสวดที่เธอท่อง ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้แล้วยายเพียนไม่ได้ถูกกักขังโดยคนอื่น แต่เธอเลือกที่จะกักขังตัวเองไว้ในบ้านหลังนี้ ไม่ยอมไปสู่สุคติ เพราะต้องการอยู่กับลุงชวนตลอดไป ผมหันไปมองยายเพียนที่กำลังเดินเข้ามาไกล ผมต้องทำให้เธอเข้าใจว่าการยึดติดกับโลกนี้จะยิ่งทำให้เธอกับลูกทรมาน ถึงตอนนั้นผมจะกลัวมาก แต่ผมก็พยายามพูดบอกกับเธอไปว่า ยาย ไม่รู้ไม่เห็นเลยเหรอ ว่าทุกวันนี้ลูกชายของยายเขามีสภาพเป็นยังไง ยายคิดว่าเขามีความสุขแล้วเหรอที่ต้องอยู่แบบนี้ อยู่กับการผูกติด ผูกมัดแบบผิดๆ ไม่มีแม่คนไหนที่รักลูก แล้วเขาทำกับลูกแบบนี้หรอกนะ ทุกวันนี้เขาเหมือนคนบ้า ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เหมือนตัวประหลาด ยายรู้บ้างไหม ทันใดนั้นเอง ร่างของยายเพียรก็หยุดชะงัก ดวงตาที่แดงก่ำเริ่มสั่นไหว แววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นเริ่มเปลี่ยนเป็นความสับสนและเจ็บปวด เธอมองมาที่ผมเหมือนกำลังพยายามทำความเข้าใจกับคำพูดผม ลูก ลูกของฉันเป็นอย่างนั้นหรือ เสียงของเธอกระซิบแผ่วเบา ความโกรธแค้นที่แผ่ออกมาเริ่มจางหายไป ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดในใจของเธอ ใช่ครับยาย เขาโดดเดี่ยวเขาเสียใจ เขาไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เพราะวิญญาณของยายยังผูกมัดเขาไว้ การกระทำของยายด้วยความรักที่ผิดเพี้ยนได้ทำลายชีวิตลูกชายของยายเอง ร่างของยายเพียรสั่นสะท้าน เสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมาจากลำคอของเธอ แสงสว่างจางๆเริ่มแผ่ออกมาจากร่าง แสงนั้นอ่อนโยนและอบอุ่นเหมือนกำลังชำระล้างความเจ็บปวดและความโกรธแค้น แสงนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆจนผมต้องหลับตาลง เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง ห้องใต้ดินก็กลับสู่ความมืดมิดและเงียบสงบ ยายเพียรหายไปแล้วเหลือเพียงกลิ่นดอกไม้หอมรันจวนที่ลอยอบอวลไปทั่ว ราวกับดอกไม้ที่บานสะพรั่งในช่วงเวลาสุดท้ายของการปลดปล่อย ผมกลับออกมาจากห้องใต้ดินความรู้สึกที่โล่งใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผมไม่รู้หรอกนะว่ายายเพียรไปสู่สุคติแล้วหรือยัง แต่ผมก็รู้แล้วว่าหลังจากนี้ลุงชวนจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความสงบสุขและหายกลับมาเป็นปกติ เวลาผ่านไป ผมเห็นลุงชวนกลับมามีชีวิตชีวากว่าเดิม เขาเริ่มดูแลตัวเองทั้งเสื้อผ้า ผมเห่าที่รุงรังก็ดูสะอาดสะอ้าน บริเวณรอบๆบ้านก็ไม่รกเหมือนเมื่อก่อน บรรยากาศมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมเริ่มทักพูดคุยและตีสนิทกับลุงชวน จนทุกวันนี้เราสองคนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมกับลุงชวนกำลังนั่งดื่มและกินข้าวด้วยกันที่หน้าบ้าน แล้วผมถามลุงชวนว่า ก่อนหน้านี้เขาออกไปไหนทุกๆวันตอนเย็น ลุงชวนหันหน้ามามองยิ้มให้แบบมีเลสใน เขาไม่ได้ตอบอะไร แล้วก็ขอตัวเดินกลับเข้าบ้านไปเลย ทิ้งให้ผมนั่งงงและสงสัยไว้แบบนั้น ซึ่งเขาไม่เคยบอกเรื่องนั้นกับผมเลยจนถึงทุกวันนี้ ในความคิดของแอดมินคิดว่า บางครั้งความรักของแม่ที่มีต่อลูกอาจยิ่งใหญ่เกินกว่ากฎของธรรมชาติจะควบคุมได้ แต่ความรักที่เกินขอบเขตจนกลายเป็นการยึดติดนั้นไม่ได้นำพาความสุขมาสู่ใครเลย ยายเพียรรักลูกมากจนไม่ยอมจากไป แม้จะหมดลมหายใจแล้วก็ตาม แต่ในที่สุดเมื่อเธอรู้ว่าความรักที่ผิดเพี้ยนของเธอได้ทำร้ายลูกชายมากแค่ไหน เธอจึงเลือกที่จะปล่อยวาง และนั่นคือการปลดปล่อยที่แท้จริง เรื่องนี้อาจสอนเราว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การกักขังแต่คือการให้อิสระครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดี และถ้าได้ยินเสียงเพลงเก่าๆลอยมาก็อย่าลืมหันไปมองว่าใครกำลังร้องเพลงนั้นอยู่ ส่วนคืนนี้แอดมินและทีมงานขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง